ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเทคนิคในการเข้าปลายไส้กันต่อนะครับ ก็จะขยี้แล้วก็จะอธิบายให้แบบ ให้เพื่อนๆเข้าใจในรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะ ผมจะพยายามอธิบายให้แบบง่ายเรียบง่ายที่สุดนะ ให้มองเห็นภาพเรียบง่ายที่สุดก็คือ เพื่องานไม่เสียเวลาเราไปเลยนะครับ ก็คือ อย่างที่เคยบอกครับสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับ เทคนิคในการเข้าปลายไส้คือเราต้องรู้จักราคาปิดเปิดราคาสูงสุดราคาต่ำสุดของแท่งเทียนนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เพื่อนๆต้องไปดูก่อน แล้วก็จุดสังเกตนะครับ ที่ทำไมเราจะเข้าปลายไส้ได้ก็คือ เพื่อนๆจะเห็น ปลายไส้นะครับ จะมี 2 ด้านเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแท่ง bullish และ bearish นะครับเนี่ยจะมี 2 ด้านนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราจะเข้าปลายไส้เราจะเข้าได้ทั้ง และก็ช่วงราคาเปิดแท่งนะครับ แล้วก็ช่วงราคาปิดแท่งนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ราคาเปิดแท่งก็จะทำไส้ก่อนนะครับ แล้วค่อยพุ่งไปในทิศทางนั้นนะครับ ส่วนพอใกล้จบแท่งราคาก็จะปิด position ทำไส้นะครับ ก็คือเราจะสามารถเข้าได้ 2 ทางนะครับ คราวนี้ผมก็จะมา เจาะไปรายละเอียดในแต่ละส่วนก่อนก็คือเดี๋ยวจะพูดถึงวิธีการเข้าแบบ เริ่มแท่งก่อนต้นแท่งนะครับเริ่มแท่งและต้นแท่งนะครับ แล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของการ เข้าปลายไส้แบบจบแท่งนะครับ ใกล้จบแท่งนะ ก็คือ แต่ส่วนจะไปก่อนจะไปตรงนั้นก็คือเพื่อนๆต้องรู้ว่านะครับ เราสามารถเข้าได้ทุก time frame เลยนะครับตรงนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วเนาะว่า1 time frame นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันก็คือ 1 แท่งก็คือ 1 เดือนนะครับ ใช้เวลา 1 เดือนก็จะจบแท่งนะครับ ส่วน week ก็ใช้เวลา 1 สัปดาห์ก็จะ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์จบแท่งวันศุกร์อย่างเงี้ยครับถ้า 1 วันก็ใช้เวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือตลาดเปิดตอนไหนอ่ะในวันนั้นนะครับ แล้วก็ตลาดปิดนะครับ ก็คือ 1 แท่งนะครับ แต่ละโบรกก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือเราสามารถเล่นได้ทุก time frame นะ ไม่ว่าเราจะเล่นสวนหรือเล่นตามเล่นตอนเปิดแท่งหรือเล่นตอนปิดแท่งนะครับ โอเค ตรงนี้เอาเป็นที่ว่ารู้กันนะครับ คราวนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเล่นแบบเปิดช่วงเปิดแท่งนะครับ เราจะดูอะไรบ้างนะครับ ช่วงเปิดแท่งผมขอใช้เป็น time frame day 1แล้วกันนะครับแล้วก็ในการเลือกใช้ว่าเราจะเล่นแท่งไหนเนี่ย หมายถึงว่าเราจะเลือกใช้ time frame ไหนอ่ะ ก็คือก็จะส่งผลในเรื่องของระยะด้วยนะ ถ้าเกิดว่า เราเลือก time frame month ในการเล่นแบบเปิดแท่งเนี่ย เราก็สามารถที่จะ run trend ได้ยาวได้ไกลนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เวลาเล่นแบบเปิดแท่งเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเล่นแบบตามเทรนนะครับ เล่นแบบตามเทรน แต่ถ้าเล่นแบบสวนเทรนนะครับ ก็จะเล่นแบบตอนจบแท่งนะครับ ซึ่งระยะมันก็จะต่างกัน นะครับ ซึ่งมันก็ระยะไกลกว่านะครับ แล้วก็ week ก็รองลงมานะครับ day ก็รองลงมานะครับ H4 H1 M15 M30 M5 อย่างเงี้ยมันก็จะลดหลั่นกันไปนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะแบบเล่นแบบ scalping หรือเล่นแบบถือยาวหน่อยตรงนี้แล้วก็อยู่ที่ยอดเงิน balance ยอดเงินทุนของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ time frame ใหญ่ นะครับ มันก็ต้องใช้ทุนเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าจะใช้ถ้ามีเงินทุนน้อยเราก็ต้องไปเลือกใช้ time frame เล็กๆนะครับ แต่ว่าอาจจะดู time frame ใหญ่ประกอบนะครับ แต่ว่าเราไปเข้าเล่นเนี่ยเราก็เลือกเท่น H1 M15 หรืออะไรเงี้ยครับนะครับ แต่ว่าต้องดู time frame ใหญ่ประกอบนะครับ โอเคเรามาเริ่ม ดู วิธีเข้าแบบต้นแท่งนะครับ เข้าต้นแท่งหมายถึงว่าเวลาแท่งเทียนจบแท่งปุ๊บนะครับ เวลาแท่งเทียนจบแท่งเนี่ย ไม่ว่าจะจบเป็นแท่งไหนเนี่ย จะดูในเรื่องของเทรนเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเราจะพยายามเข้าต้นเทรนพยายามเล่นแบบตามเทรนไง ส่วน เวลาเราดูเทรนนะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้เลยนะครับให้หาสวิง ให้หาสวิงนะครับ ให้ดูว่าตรงนั้นอ่ะ มันเป็นสวิงสร้าง swing high หรือ swing low นะครับ ถ้าสร้าง swing low อย่างนี้นะครับ แล้วเงื่อนไขแรกนะคือหาสวิงก่อน หรือ price action กับตัวฝั่ง buy นะครับ price action ฝั่งตัวกับตัวฝั่ง buy ซึ่งมีราคาปิดเปิด 2 ตัวเรียงกัน แล้วก็ไม่มีไส้เทียนมา ทดสอบแนวรับเลยตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น price action ฝั่ง buy ที่สร้างเสร็จนะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ หรือเทคนิคง่ายก็คือให้หา swing low ที่สมบูรณ์ก็คือจะต้องมี หน้า 3 หลัง 1 นะครับ นับสวิงอันนี้หน้า 3 อันนี้หลัง 1 นะครับ ที่มีราคาต่ำสุดสูงกว่าแท่ง กลางนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนับ swing low นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูตรงเรื่องของที่ Dow Theory ก็คือต้องมี high ยกขึ้น low ยกขึ้นนะครับ high 2จุดนะครับ low 2จุดยกขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขละหลังจากนั้นเราก็ รอที่จะเข้าปลายไส้ได้นะครับโดยการ ใช้ Fibo เข้ามาวัดนะครับก็คือใช้ Fibo เข้ามาวัด ตรงนี้ผมก็เคยพูดไว้นะครับหลายๆคลิปแล้วแต่ว่าก็ย้ำอีกนะครับ จะได้เข้าใจ เผื่อใครไม่ต้องไปย้อนดูก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งราคาที่เวลามันจะย่อมานะครับ ก็จะมีนะครับกลางแบบ retracement นะครับกลางแบบ retracement นะ100อยู่ที่ราคาต่ำสุดนะครับ มีแล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งคือราคา ปิดต้องอยู่สูงกว่านะครับ ถ้าเป็นฝั่งที่เราจะ buy นะ แต่ถ้าเป็นฝั่ง sell ก็ตรงกันข้ามนะครับ อย่างเงี้ยเราค่อยเอา Fibo มากางนะหลังจากนั้นเวลาเรากางเสร็จนะครับ ก็จะมีเลเวล Fibo ที่เราจะ ตั้งออเดอร์นะครับ อันนี้สามารถตั้ง pending order ไว้ได้เลยนะครับเนี่ย23 38 50 60.8 หรือใครจะย่อลงไป time frame H1 นะครับ แล้วก็ ไปหาจุดเข้าที่แบบละเอียดมากขึ้น อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยใช้หลักการอันนี้เข้ามาช่วยก็ได้ครับ เลยรับผ่านไส้ไม่ถึงรับอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วค่อยเข้า buy นะครับ แต่ถ้าใครไม่ขี้เกียจอ่าน price action หรือขี้เกียจไปตรงนั้นเราก็ตั้งออเดอร์ตรงนี้ไว้เลยนะครับ แต่ว่า คำนวณ money management เงินทุนก็ต้อง เยอะนะ ถ้าใช้ time frame day 1นะครับ แล้วตรงนี้วิธีการแบบนี้ก็ไปใช้ time frame H1 ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ วิ่งขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอ เราสามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับ สมมุติเราเข้าได้ตรงนี้ แล้วก็ผ่านไปนะครับ ใกล้จะจบแท่งนะครับ เราก็จะสามารถที่จะมาดัก sell ตรงนี้ เดี๋ยวผมค่อยพูดถึงนะครับ แต่คราวนี้ เราสามารถใช้ เครื่องมือที่เรียกว่า RSI มาช่วยในการที่จะดูว่ามันจะ การสร้างสวิงตรงนี้มันจะสมบูรณ์ไหมเนี่ย มันก็จะมีการดูเรื่องของ price action ฝั่ง buy สร้างเสร็จสมบูรณ์ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ RSI เนี่ยสามารถจะช่วยดูได้โดยการดู hidden divergence นะครับ hidden ก็คือมันจะสวนทางกับ divergence divergence จะเป็นการดูเพื่อกลับทิศใช่ไหมครับ แต่ว่า hidden divergence จะเป็นการดูเพื่อจะไปต่อ นะครับ แต่เราต้องย่อลงไป time frame เล็กนะครับ ย่อลงไป time frame เล็ก H1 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 โอเค จะมีไหมมีไหม ตรงนี้ไม่มี hidden ไม่เกิดนะ hidden ไม่เกิด นะครับ แต่ ถ้า hidden เกิดมันจะเป็นลักษณะมันก็จะเหมือน divergence นะก็คือจะมีการทำสวิงอย่างนี้ใช่ไหมครับ กราฟจะมีการทำสวิงแต่ว่า RSI จะมีการทำแบบนี้ครับ มันจะทำ swing low ตรงนี้นะครับที่ต่ำลงต่ำลงแบบนี้นะครับ แต่ว่ากราฟมันจะยกขึ้นแบบนี้นะครับเวลาเราจะดูว่ามันจะไปต่อไหมนะครับ เดี๋ยวนะจะเจอไหมอย่างกรณีแบบนี้นะเห็นไหม กรณีตรงนี้เห็นไหมครับสวิงตรงนี้นะครับสวิงตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เป็นการสร้าง hidden divergence ตรง บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ที่เป็นสวิงนะครับนี่สวิงตรงนี้ จะเห็นว่าอันนี้ต่ำลงใช่ไหมครับสวิงต่ำลงแต่ว่าอันนี้ยกขึ้นเนี่ยครับเป็น hidden divergence ที่เราจะดูว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีโอกาสไปต่อ เราสามารถเข้าบริเวณตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีการดู ช่วยนะครับ RSI นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมไปพาไปดูตัวอย่างเนี่ยก็มีแค่นี้แหละครับในการที่จะหาจุดเข้าแบบตามเทรนนะก็คือสิ่งสำคัญเพื่อนๆจะต้องเข้าใจเรื่องตรงนี้ด้วยนะว่าการเคลื่อนที่ของกราฟมันก็จะเป็นการเคลื่อนที่ คือสภาวะของกราฟอะมันจะมี3สภาวะก็คือการวิ่งเป็นเทรน การวิ่งเป็นเทรนก็คือขาลงนะครับ แล้วก็วิ่งเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เมื่อราคา จะวิ่งเป็นเทรน ก็จะต้องมีการสร้าง swing high แล้วก็สร้าง swing low ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จะต้องขึ้นไปสร้าง swing high แล้วก็ลงมาสร้าง swing low แบบนี้ครับมันก็จะ high ยกขึ้น low ยกขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ จะสังเกตเห็นตรงนี้ผมจะพาไปชี้ให้เห็นว่า เมื่อราคาวิ่ง high ทำ high นะครับทำ low เสร็จมันก็จะต้องวิ่งไปทำ high สูงขึ้นก่อนหน้าใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็จะมีการลงมาทำ low ก็คือจุดนี้แหละที่จะเป็นจุดที่เราจะเข้าแบบสวนเทรนหรือเล่นแบบตามเทรน ได้นะครับในการเข้าปลายไส้ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่ง ในการที่เราใช้หลักการเนี่ยเพื่อที่จะหาเข้าปลายไส้ทำไมถึงเล่นได้ครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนเข้าใจลักษณะของกราฟก็คือมีเป็นเทรนนะครับ แล้วก็มีแบบ เทรนขาขึ้นเทรนขาลง แล้วก็มี sideway นะครับ รูปแบบกราฟก็จะมีแบบนี้นะครับสามสภาวะใหญ่ๆนะครับ เทรนขาขึ้นเทรนขาลงแล้วก็ sideway นะครับ ก็คือนี้เป็นธรรมชาติของกราฟเลยนะครับ สรุปนะครับ ก็คือเราก็จะต้องหาสวิงนะครับสวิงให้เจอนะครับสวิงให้เจอแล้วก็ใช้ แท่งเทียนทำรูปแบบ ทฤษฎีดาวก็คือมี ถ้าสร้าง swing high ก็ต้องมี high ที่ต่ำลง low ต่ำลงแล้วเราก็ค่อยกาง Fibo นะครับ ก็ประมาณนี้เองนะครับประมาณนี้เองแล้วก็เข้าซึ่งการเลือก time frame ก็อยู่ที่เงินทุนเราด้วยนะ ถ้าพูดถึงนะถ้า อีกข้อหนึ่งสำคัญนะครับในการที่จะสังเกตนะครับ หรือ วิธีการดูว่าสวิงที่เรา ดูเนี่ยว่ามันแข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับผมจะมีวิธีการดูโดยการใช้ RSI นะครับ ลงไปดูนะสมมุติถ้าเราจะใช้ เทรดโดย time frame day 1ใช่ไหมครับ เพื่อนๆต้องไปดูว่าตรงนี้มันเกิด divergence ไหม ตรงบริเวณที่เป็นสวิง นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสร้าง divergence นะครับ โดยย่อเข้าไปที่ time frame H1 นะครับ ถ้าเราใช้ time frame day 1ในการเข้าเทรดนะครับ แต่ถ้าใช้ time frame H1 เข้าเทรดก็ไปดูที่ M15 หรือ M5 อย่างเงี้ยครับ ถ้า time frame month หรือ week ก็ไปดูที่ H4 นะครับ ก็คือเราก็จะไปเจอ ตรงนี้มันมี divergence เห็นไหมครับแสดงว่าในจุดนี้ตรงที่มันสร้างสวิงเนี่ย โอเค แสดงว่าสวิงตรงนี้แข็งแรงที่จะมีโอกาสที่จะกลับตัวทำให้เราสามารถที่จะ เข้าแบบปลายไส้ตรงเล่นแบบตามเทรนได้ครับ เพราะว่าตรงนี้มีในเรื่องของมีโอกาสที่จะกลับตัวแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตัวยืนยันว่าสวิงตัวนี้มันแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็เอาไปช่วยดูนะครับ ก็หลักการเข้า ตามเทรนแล้วก็ประมาณนี้นะคราวนี้ส่วนปลายไส้นะครับ ส่วนปลายไส้เราจะเล่น day 1นะครับ สมมติเราเปิดมาตอนเช้าใช่ไหมหนึ่งแท่ง day หนึ่งก็คือ 1 วันใช่ไหมครับแต่ว่าช่วง เราเข้าช่วงนี้ไม่ได้สมมตินะครับเราเข้าช่วงนี้ไม่ได้ช่วงต้นแท่งไม่ได้ใช่ไหมครับแต่เราจะมาเข้าตอนจบแท่งใกล้จบแท่ง โดยวิธีการที่ผมเข้าก็คือต้องรอให้ผ่านรับ ผ่านรับผ่านไส้แล้วก็ ต้องมีการทำโลก่อนนะครับ อันดับแรกคือต้องมีการเอาชนะโลก่อนหน้าก่อนนะครับเราถึงจะรอให้สวนปลายไส้ นะครับรอทำโลก่อนนะครับหลักการสำคัญคือต้องรอให้ทำโลแล้วก็ต้องลงเป็นแท่งใหญ่ๆ นะครับต้องลงเป็นแท่งใหญ่ๆนะครับในการสวนนะ อันนี้จะพูดถึงวิธีสวนแล้วนะเนี่ยต้องเป็นแท่งใหญ่แบบนี้แล้วก็ ต้องทำ ราคาต้องวิ่งต่ำกว่าราคา ต่ำสุดของแท่งเทียนก่อนหน้าด้วยนะครับอันนี้คือแท่ง time frame ถ้าใช้ time frame day นะครับ ก็คือใช้ทุก time frame ก็คือจะต้องรอให้มีเงื่อนไขแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น H1 H4 หรือ week หรือ month ก็ต้องใช้เงื่อนไขนี้นะครับหลังจากนั้นก็ รอให้เลยรับผ่านไส้ไม่ถึงอีกรับอะไรเงี้ยเราก็มาดูแนว ที่เป็นแนวรับเราก็ต้องตีแนวไว้นะครับต้องตีแนวไว้ ตีแนวไว้นะครับแล้วก็ ดู demand supply ประกอบด้วยนะครับก็จะดีนะครับ ให้เลยไส้ผ่านรับอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ไม่ถึงอีกรับแล้วก็ค่อยเข้า จะมีเครื่องมือที่เราจะมาช่วยนะก็คือ RSI นะครับ RSI ผมก็จะใช้ตัวนี้บ่อยนะครับเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะแต่ก็เอามาดูบ้างนะเพื่อที่จะดูเรื่องของ จุดที่มีการ overbought oversold นะครับเพราะว่ามันจะบอกถึงในเรื่องของแรงที่ มันแบบมันมีการขายเยอะเกินไปหรือการซื้อเยอะเกินไปแล้วมันจะบ่งบอกให้เรารู้ว่าณตอนเนี้ยสมมติช่วงนี้ใช่ไหมครับช่วงเนี้ยเราก็ ช่วงนี้มันเบรกมาเพิ่งเบรกมาอย่างเงี้ย เพิ่งเบรกมา แล้ว RSI มันก็อยู่ช่วงนี้ อยู่ช่วงเนี้ย ยังไม่เข้าสู่ overbought oversold เลยนะครับเราก็จะดูว่าอ๋อแสดงว่ามันต้องร่วงมาอีกนะครับหลังจากนั้นมันร่วงมาเสร็จปุ๊บ นะครับ คือเราจะมาดูว่าในการที่เราจะเข้าอ่ะราคามันจะต้องทำ divergence ก่อนเราถึงจะเข้าที่จะแบบเอาชัวร์นะ หรือถ้าบางครั้งถ้าอยากเข้าปลายไส้เลยก็ แบบไม่ต้องรอ confirm เราก็ต้องดูว่าราคาลงมาแตะโซน overbought oversold หรือยังถ้าลงมาแตะแล้วให้เราไปหา ตรงนี้ครับแนวรับแนวต้าน demand supply ในฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับในฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับให้ไปหา demand หรือแนวรับอะไรเงี้ยครับ ถ้ามันก็คือรอให้มันมาแตะตรงโซนนี้ก่อนนะต้องรอใจเย็นหนึ่งนะครับในการจะสวนแล้วก็บวกกับช่วงเวลาด้วยนะครับ บวกกับช่วงเวลาก็ดูประกอบกันหมายถึงว่าช่วงนี้มันใกล้จะจบแท่งแล้วแต่ว่า time frame day ส่วนใหญ่มันก็จะ จะต้องแบบจบแท่งตี 5ตี 4อะไรนะใช่ไหมเราก็อยู่ไม่ถึงหรอกใช่ไหมแต่เราก็จะมาดูตรงนี้ประกอบนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่า ในจุดที่เราจะเข้าตรงนี้แล้วเราก็อาจจะ pending order ไว้อะไรเนี่ยในบริเวณที่เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญ นะครับ แล้วก็โซน demand supply อะไรเงี้ยครับ ว่าตรงนี้มันมีไหม เดี๋ยวลองตีคร่าวๆก่อนช่วงนี้มันลงมาแตะแล้ว นะครับเดี๋ยวจะเห็นว่าทะลุลงมาอีกเห็นไหม ทะลุลงมาอีก เพราะฉะนั้นการเล่นสวนปลายไส้นะ สิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเด็ดขาดคือ money management นะครับ แล้วก็ สมมุติต้องคำนวณให้สามารถออกไม้ได้ประมาณ 4-5 ไม้ครับ เพื่อที่เราจะวาง ออเดอร์ไว้ตามแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ อย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราลงไปดูก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแนวรับตรงนี้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ดู ก็คือเราอาจจะไปดูที่ time frame H4 ก็ได้นะ แนวรับ หรือถ้าใช้ time frame day 1ดูเลยก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผม เดี๋ยวผมใช้ time frame day 1ดูเลยเราก็จะเห็นเนี่ยตรงนี้จะเป็นแนวรับนะครับ นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าเวลาที่เราจะสวนใช่ไหมในช่วงนี้เราก็จะไม่เล่นละ เพราะว่าเรารู้ว่า RSI จะมาช่วยให้เรารู้ว่าตรงนี้ราคามันยังไม่มาถึง จุด overbought oversold ใช่ไหมครับเราก็จะ ทำให้เราไม่โดนลากใช่ไหมครับ เราจะเข้าก็ต่อเมื่อราคาลงมาถึงบริเวณตรงนี้แล้ว อันนี้สำคัญนะครับสำคัญเพื่อป้องกันการโดนลากนะครับ คือเราจะมาเข้า sell เข้า buy แถวๆบริเวณตรงนี้นะครับ แต่ ที่จะให้ละเอียดอีกเราก็ต้องไปดูแนวรับใช่ไหมครับเราก็ไปตีไว้เลยแนวรับ มันแนวรับสำคัญก็จะมีอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ตรงนี้นะครับ ส่วนแนวรับที่เป็นแนวรับแต่ไม่สำคัญ แนวรับสำรองนะครับ เราก็ต้องดูไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่ามันผ่านหรือยัง นะส่วนใหญ่ก็จะผ่านนะ ถ้าเกิดผ่านแนวรับสำคัญที่ 1 ได้มันก็จะผ่านแนวรับสำคัญ เพื่อมาหาแนวรับสำคัญต่อไปนะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซน demand zone อยู่ด้วยนะครับ เนี่ยเราก็จะตีไว้เราคราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่า เราก็จะสามารถที่จะมาเลือกโซนได้ว่าเอ๊ะ ราคามันอาจจะร่วงมาหาโซนนี้ก็ได้นะ สมมติมาแตะโซนนี้ครั้งแรกเนี่ย เราก็อาจจะยังไม่เข้าถูกไหมครับ เพราะว่า ตามเงื่อนไขที่เราบอกว่ามันต้องเลยรับก่อนนะครับ เลยรับผ่านไส้ก่อน ต้องเลยรับแสดงว่ามันต้องเลยรับตรงนี้แล้วก็ผ่านไส้ แต่ยังไม่ถึงอีกรับ ซึ่งเวลาเราย่อยลงมาตรงนี้แล้วเราจะเห็นช่องว่างตรงนี้ ซึ่งมันไม่มีจุดเข้าที่น่าสนใจเลย แต่ว่าจุดเข้าที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ เราก็อาจจะไม่เปิดไม้ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือใครถ้ากลัวตกรถก็อาจจะแบ่งสมมติแบ่งได้ 5 ไม้ก็อาจจะออกตรงนี้ไม้หนึ่ง 0.01 สมมตินะออกได้ 0.05 ใช่ไหมครับตรงนี้ออก 0.01 ไม้หนึ่ง แล้วเราก็มาคอยมารอตรงนี้เปิด pending order ไว้บริเวณแถวๆนี้สัก 0.02 03 ก็ได้นะครับ แล้วก็เหลืออีก 0.01 ก็อาจจะ มาตั้งตรงนี้เผื่อไว้อีกไม้หนึ่งก็ได้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ต้อง ไปลองคำนวณดูนะครับ แต่คราวนี้จะตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ ถึงสมมติถึงเราเข้าตรงนี้จริงใช่ไหมครับ แต่ว่าเราซอยไม้ไว้ 1 2 3 4 สมมุตินะ ซอยไว้ 5 ไม้เนี่ยเราเข้าตามบริเวณตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เป็นแนวรับ แสดงว่าจุดที่เราจะเข้าก็ต้องเข้าระหว่างตรงนี้ ระหว่างตรงนี้นี่ ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย วิธีการเข้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย ตรง RSI ก็จะมาช่วยให้เรารู้ว่าเอ้ย บริเวณที่เราจะเริ่มเข้าเนี่ยนะครับ เริ่มได้แล้วนะ แต่ถ้ามันยังไม่เข้าโซน overbought oversold เราก็ยังไม่เข้ายังไม่ผ่านแนวรับสำคัญเราก็ยังไม่เข้าไง เราต้องรอให้เลยแนวรับก่อน เนี่ยคือเทคนิคในการสวนปลายไส้นะครับ RSI มีส่วนที่เป็นประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ อีกเครื่องมือหนึ่งก็คือ Fibo ก็ช่วยได้นะครับ ใครแบบอยาก ใช้เครื่องมือเยอะก็เพื่อความมั่นใจก็เอามาช่วยได้เลย นะครับ มันสามารถตีแบบ extension หรือตีแบบอะไรนะ มันมีชื่อเรื่องหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ละเนี่ยตีแบบนี้นะครับ ตีแบบ นี้ก็ได้นะครับนะตีแบบนี้โดยวัดจาก แท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนตรงเนี้ยวันก่อนหน้านะครับ เราก็จะเห็นว่าระยะที่มันวิ่ง 168 200 268 300เนี่ยตรงนี้เราก็จะเห็นระยะตรงนี้ไปตั้งเอาเพิ่มเอานะครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องไปตั้งเพิ่มเอานะเนี่ย168 200 223 261 300อะไรเงี้ยครับอันนี้ผมไม่บอกรายละเอียดนะกัน แล้วก็บวกกับ RSI เนี่ยมันก็จะมาช่วยให้เรา หาจุดได้ที่แบบว่าไม่ต้องโดนลากเยอะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็เนี่ยครับส่วนปลายไส้ก็ประมาณนี้นะครับ ว่าเราจะเล่นมันก็เล่นได้ครับเพราะใช้หลักการเดียวกัน week ก็เล่นได้นะครับ ใช้หลักการเดียวกัน day ก็ได้นะครับ ใช้หลักการเดียวกันเลยเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ก็ลองไปลองฝึกดูนะครับ ก็ นี่ผมก็พยายามที่จะ อธิบายให้แบบเข้าใจง่าย แล้วก็ ให้ไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ เป็นหลักการที่ทำได้จริงนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้อยู่ เพื่อนๆก็จะสามารถ หาจุดเข้าแบบปลายไส้ได้เลยนะครับ หรืออาจจะไม่ต้องปลายไส้ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นจุดเข้าที่ได้เปรียบแล้วก็ SL แคบนะครับ ถ้าใครจะวาง SL แล้วก็เป็นจุดเข้าที่แบบต้นเทรน นะครับ ต้นเทรนนะครับ ซึ่งของ เรื่องของจิตวิทยานิดนึงนะครับ ในการที่เราจะเข้าปลายไส้ได้ คือจะต้องเป็นนักสวน นะครับ <laughs> มันข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราจะเข้าปลายไส้เนี่ยมันจะต้องเป็นนักสวนเทรนแต่มันก็ไม่เสมอไปเพราะว่าอย่างที่ผมบอกตอนแรกเห็นไหมครับ เราสามารถเข้าปลายไส้แต่ว่าเป็นแบบต้นเทรนเป็นแบบ ตามเทรนก็ได้นะ นั่นหมายความว่าปลายไส้ในของผมเนี่ยสามารถเข้าทั้งต้นเทรนและสวนเทรนได้นะครับตามเทรนและสวนเทรนได้นะครับ แต่ว่าการที่เราเล่นสวนเทรนเนี่ย พยายามที่จะเล่นสวนเทรนได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่เราจะสามารถที่จะเข้าต้นน้ำได้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆถ้าฝึกได้นะมันก็จะมีโอกาสที่จะเข้าในจุดที่ได้เปรียบไง แล้วก็ตรงนี้ก็จะใช้ความรู้เรื่องของ คำสั่งออเดอร์แล้วก็การเข้าแบบสถาบันกองทุนนะครับหรือ ธนาคาร interbank ใหญ่ๆนะครับแบบเข้าแบบเจ้าทฤษฎีเข้าแบบเจ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีความรู้ตรงนี้เข้ามาช่วยนะถ้าเพื่อนเข้าใจเรื่องตรงนี้ มันก็จะมองในโซน มองหาโซนที่เราควรจะเข้าว่าที่จุดนี้แหละเราควรจะเข้าแต่ว่าถ้าใครอ่านตรงนี้ไม่ได้หรือยังไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้มันก็ใช้ตัวนี้มาช่วยประกอบ เครื่องมือก็คือ RSI กับ Fibo แล้วก็ Demand Supply อย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ แต่ Demand Supply ก็ต้องไปดูว่าไอ้โซนตรงไหนมันแข็งแรง ต้องอ่านเป็นว่า Demand Zone หรือ Supply Zone ตรงนี้มันแข็งแรงนะครับ ต้องรู้นะครับว่า ดูอย่างไรมันถึงแข็งแรงนะครับ ซึ่งจริงผมก็ทำคลิปไว้หมดแล้วนะก็ลองไปย้อนดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมาพูดแค่ในเรื่องของ ภาพรวมนะครับภาพรวมที่ว่า เราจะใช้วิธีการใดในการเข้าปลายไส้ได้นะครับ เป็น how to ให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องไปฝึกฝนนะครับถึงจะเกิดทักษะ นะครับถึงจะเกิดความชำนาญและก็ความแม่นยำในการเข้าปลายไส้ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ